มาพี่น้องมา ไม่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  เอ้ยฮอนจะมาแต่ปลาครับ หามาเฮียบ่ ครับ โอ้ จะมั่งอีกหน่อยบ่ โอ้จะมั่งอีกหน่อยวะหนู เฮียใส่อีกหน่อยวะหนู ครับพี่น้องเอ้ยมันมัน หน้าบ้านคือเก่าครับผมโอ้ย อวยสวยอวยสวย โอ้ยมุดมุดมุดกันมุดกัน มาพี่น้องมา นี่ครับบาทสุดท้ายแล้วละพอแล้วมือนี่ จงไปแก้มือหลัง โอ้ครับแม่ปิ่งกำลังมีครับ อืม โอ้ยจะกินยังไงเดี๋ยวพี่น้องออกไปไม่ไม่ โอ้ย เอา โอ้ยคนรถยังไง โอ้ย อ่าครับผม เยี่ยม
นี่ครับพี่น้องได้แล้ว ไหนครับฝีมือล้วนๆนะครับ แม่เป้งกำลังมาครับแม่เป้งกำลังเป็นตัวแล้วครับนี่อันนี้ก้อยกระเสียพี่น้องก้อยออกออกเปรี้ยวนะครับเนาะ นี่ไข่งามๆครับ นี่ครับแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆจักหน้อยนะครับเนาะ นี่ครับผมโอ้ย คักพี่น้องคักนะใครสิเห็นยังกินก็ ลองคิดเมนูมาเบิ่งครับ งามเลยวันนี้งามๆเลยโอเคครับผม